ด้านลายข้างไม่ค่อยติด จะไปติดลายที่ตัวผมอันนอนเฉย ปรับพฤติกรรม สองมือไป โอ้ยคืออะไร โอเคของเราเนี่ยนี่คือพังผืด เวลาเราจับพังผืดเราจะจับ เราประเมินแบบนี้เขาเรียกว่าพังผืดเราจับเลย มันเป็นยังไงลักษณะ มีลักษณะแข็ง ตึง อันนี้คือพังผืดเนี่ยกลับไปนะครับใช้วิธีการจิ้มออกหน่อยนะมีไหมอยู่บ้านอ่ะมีไหมกอกเลือดอ่ะคอกแก้วอ่ะมีไหม มีไหม กัวซามีไหม ไปกัวซาแล้ว นั่งตรง ขูดออกอ่ะเนี่ยเห็นไหมตึงหมดแล้วเนี่ย เราจะมีปัญหากล้ามเนื้อเนี่ยนะครับมันเป็นพังผืดเนาะ มีเวลาห้ามรีดแบบนี้นะครับใช้วิธีการสเตรทกล้ามเนื้อนะครับเอา ไปแขนซ้ายบิด ใช้วิธีแบบนี้ก่อน ใช้วิธีแบบนี้นะครับห้ามไปรีดเด็ดขาดนะครับ โอเคบ้างอ่ะเอาบิดดูซิติดตรงไหน ติดตรงนี้เหรอ ติดตรงนี้เหรอ ตรงนี้แข็ง จะขึ้นหัวหน่อยนะ พฤติกรรมการชักกระดูกต้นคอ ไปซักประวัติ จะทำอะไร ต้องก้ม ก้มได้ห้ามเกร็งทีนี้วิธีคีย์ใหม่ มันไม่ คือเราไม่มีสติ เราจะมีสติก็ต่อเมื่อเราปวดเราถึงจะบิด แต่ต่อไปเนี่ยเราอย่าไปสนใจอะไรมากคือใช้อะไรเหนือแป้นขึ้นมาให้มันสูง หรือให้อยู่ระดับที่คอเราไม่ต้องก้มมากแต่ถ้าคอเราก้มมากนั้นไม่ไหวก็คือว่าคีย์ได้แป๊บหนึ่งก็เงยขึ้น บิดซ้ายบิดขวาช่วยเขาก่อนเวลาเราจับอาการถ้ามีนิดนึงปุ๊บเนี่ยหยุดทันทีแล้วก็บิดซ้ายบิดขวาเราทำต่อได้ แต่ทีนี้เราเวลาทำเนี่ยเราทำเพลินอ่ะ จนปวดก่อนค่อย ไม่ได้ นะครับเราต้องทำไปปุ๊บสักระยะหนึ่งปุ๊บเนี่ยเราต้องเป็นสติเริ่มนิดนึงก็รีบแก้รีบแก้ซะ
อาจารย์ค่ะปวด P7 มันลืม
บิดซ้ายบิดขวา
ปวด P7 ค่ะ
มันลืมไม่ได้ครับเราต้องมีสตินะทำงานต้องมีสติสติจับอารมณ์ของมันว่า เขาบอกเราแล้วว่าแก้ปรับหยุดมันหน่อยแป๊บนึงแป๊บเดียวประมาณนาทีนึงไม่เป็นอะไรหรอกหยุดแป๊บนึงเราก็บิดซ้ายบิดขวาอ่ะขวาละทำใหม่ปุ๊บทำต่อ ให้ทำอย่างนี้นะครับ เพราะถ้างานเราก็คงไม่ทำก็ไม่ได้ ใช่ไหมอ่ะทีนี้เวลาเราคีย์ปุ๊บอย่าจริงจังขนาดนั้นอย่าไปเกร็งต้นคอให้เป็นอิสระใช้เมาส์แบบเล่นหัวอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆอย่าพยายาม อย่ากึงต้นคอ เดี๋ยวจะมีปัญหาเรื่องต้นคอเสื่อมนะ แล้วเราจะไม่มีปัญหานี้ด้วย เราจะเห็นกระดูกสันหลังเคสนี้ มันเป็นแอ่ง
อ๋อเป็นแอ่ง
การเป็นแอ่งของเขาเนี่ย มีลูกไหมเนี่ย
มีแล้ว
นะ
มีแล้ว
คลอดแบบผ่าตัดหรือคลอดแบบธรรมชาติ การที่พี่เขาลูกคนท้องนี่นะล่าสุดนะการที่เขาผ่าคลอด มันจะทำให้กระดูกอุ้งเชิงกรานของเขาเนี่ยรวมถึงการจัดเรียงตอนเราเบ่งคลอดอ่ะ มันไม่จัดเรียงใหม่ เวลาคนไข้เป็นแบบเนี้ยเวลาเราท้อง9 เดือนจะอยู่นี้
อ๋อมันแอ่น
มันแอ่นอยู่แล้วทีนี้พอแอ่นปุ๊บเนี่ย ตอนเวลาเราผ่าออกปุ๊บมันก็แอ่นอยู่
ออก อ๋อเด็กออกแล้ว
ออกแล้วมันก็ยังแอ่นอยู่แต่ถ้าเขาคลอดโดยธรรมชาติกระดูกองค์เชิงกรานจะเปิดแรงเบ่งปุ๊บปุ๊บกระดูกสันหลังจะจัดเรียงปุ๊บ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 
แอ่นเหมือนเดิม อ๋อ อ๋อ ปรับใหม่
แบบนี้เราจะไปโทษคนไข้เราจะไปโทษอแนทไม่ได้
อื
โดยส่วนใหญ่เราจะพบว่าเป็นเพราะบล็อกยาไม่ใช่อันนี้เป็นเพราะว่าการจัดเรียงของกระดูกสันหลังของคลอดอ่ะ
ม อื ม ยังไม่จัดดี
มันไม่ได้เข้าที่
ไม่เข้าที่
นะครับรวมถึงมดลูกยังไม่ได้ดูนะเกณฑ์นี้ นะครับทีนี้พอตอนนี้มันผิดปกติปุ๊บกล้ามเนื้อสองมัดเห็นไหม กล้ามเนื้อสองมัดที่มาทำหน้าที่แทนตึงมาแล้วพอตึงมาปุ๊บมันจะมาดึงตรงนี้ การแก้ของเขาเนี่ยของเขามีปัญหาด้านหลัง แล้วลามมาถึงบ่า การแก้ต้องมาแก้ที่ตรงนี้ กระดูกตรงนี้เพื่อจะให้กล้ามเนื้อ ที่ถูกเขาสร้างขึ้นมาแบบนี้เป็นเพราะว่าเขามาปกป้องกระดูกสันหลัง เราอย่าไปคลายกล้ามเนื้อถ้าเราไม่มีวิธีการจัดการกระดูกท่อนนี้เราอย่าไปจัดการตัวนี้
มีอุ้มกระดูกอยู่
มันปกป้องกระดูกสันหลังเรา
โอ้
และการปกป้องกระดูกสันหลังมันก็ดึงเป็นระนาบตรงนี้ ทีนี้ต้องปรับ ตัวนี้ ให้เป็นจากตัวนี้นะ
ค่ะ
แล้วลามขึ้นมาตรงนี้ส่วนกระดูกนี้มันเกิดจากการคลอดแล้วน้ำหนักเราก็เยอะด้วย ต้องลดน้ำหนัก ให้ลดน้ำหนักสัก 2-3 โล
ใช่ เอาหนูเป็น MRI เรียบร้อย Severe Depressed 6 7
6 7
ค่ะแล้วก็ปวดเข่าคือหนูเป็นนักกีฬาวอลเลย์บอล
ตอนนี้ยังตบอยู่ไหม
คือถ้าไม่เล่นผอก็จะหาว่าไม่เป็น
แล้วตบ
หนู พอเล่นเสร็จหนูก็ต้องแอด
7 เป็นไง
ตรงนี้เจ็บ ตรงนี้เจ็บมาก ตรงนี้เจ็บ
เรามีปัญหาเรื่องกระดูกสันหลัง ที่มัน แคบ แต่ยังไม่ได้ถึงกดแบบ นั่นแต่ไม่ได้ถึงกดแบบกดตลอดเวลาเมื่อไหร่ที่เรายกของเรากระโดดตบเราอะไรต่างๆปุ๊บมันจึงจะอย่างนี้
อืมค่ะ
นะครับมันทำให้ไอ้ตัวเนี้ยนะครับไม่ต้องไปแก้มันรักษาที่ท้องกับกระดูกสันหลังตัวนี้จะหายเลย นะครับเดี๋ยวให้หมอเขา หัวไหล่หรือว่าแขน หรือจะ
หน้าถึงแขนค่ะ
หรือ ถึงแขนนะ ถึงไหน
เจ็บที่คอ
เจ็บเฉพาะตรงนี้
เจ็บที่
เจ็บแขนตรงไหน
แขนถึงข้อศอก
ถึงข้อศอก
โล่งเลยจะมาทำให้พี่
นะครับ อ่ะนอน
โล่งมันรถไฟ
มือแนบลำตัว
ขบวน
โอ้โห
ไม่เป็นไร
เนี่ยเวลาเราอมเนี่ยเราปรับง่ายๆเราต้องดันต้นคอขึ้นเมื่อกี้พลาด
ใกล้แล้วค่ะ แค่นี้
47ใช่ไหม47ใช่ไหม46ใช่ไหม
หัวเสีย
อ่ะลอง
เปิดดาว
จับไม่ได้ต้องใช้ผ้าเลย อะไรคุมได้เรา เราเป็นหมอพื้นบ้าน มัดไว้เลยมัดไว้เลย มัดไว้แล้วก็จับ ดึงไว้หลุม มือแนบลำตัว ดึงไว้ที่มือนะขอเคสนี้มือใช้มือ
แสดงว่าตอนเย็นก็จะใช้เตียงอยู่ใช่ไหมครับผมจะได้คุมไป
ไม่ใช้ เอาใช้ให้ใคร
ของผมเองครับตอนอาจารย์ให้ความรู้ตอนเย็นนะครับ
อ๋อ แล้วแต่พวกเราจะ เอาประเด็นอะไร จะได้ทุกประเด็นทุกเรื่อง
เที่ยงคืนพอนะครับอาจารย์
ฮะ
เที่ยงคืนพอนะครับ
ไหนว่าถึง3 ทุ่ม น่าจะยาวดูท่าทางหน่อยดูแต่ละคนแล้วเนี่ย เป็นไงบ้าง
มองไกลเลย
ก็คือนะครับแขน กันได้ยาว ใช่ครับ กดแล้วท้องพุ่ง สุดแรงเกิด สุดแรงเกิดช่วย ช่วยครับ หมายถึง ช่วยไปเลยครับดีครับ ดีครับกลับ ไป สุดแรงเกิด สุดแรงเกิด สุดแรง